สวัสดีครับนะวันนี้พามาชมนะครับนะประเภทพระขุนแผนนี่คือขุนแผนพลายกุมารปี 15นะปี 15นะครับนะ สวยนะครับนะเคลือบ โดยพลาสติกเดิมๆนะครับอันนี้คงจะเป็น ว่านดอกทองนะครับนะผิวว่านดอกทองจะเป็นเหลืองเลยครับนะเหลืองทั้งองค์ เนี่ยครับนะพิสูจน์ดู นะคราบไขกำลังขึ้นนะครับนะ เริ่มครอบแล้วนะครับเริ่มพลาสติกครอบนะสวยนะสภาพพร้อมใช้ นะครับปี 15นะครับนะ ปีที่ชาวบ้านมี <laughs> แต่ว่าเซียนใหญ่เขาไม่เล่นนะครับปี 15นะชาวบ้านแถบนั้นมีหมดนะแต่ว่าเซียนใหญ่ไม่เล่นนะเขาไปเล่นเอาปี 17 18นะขุนแผนบนห้างนะกับขุนแผนชาวบ้าน ต่างกันนะต่างกันยังไงก็ดูนะครับนะเพื่อนๆนะคาบไข่ขึ้น นะคาบไข่ขึ้นแล้วเต็มเลย นะเต็มเลยนะครับนะดูลักษณะ แต่ลักษณะเราสังเกตดีๆนะแถวๆนี้นะครับ เราจะให้ดู นี่จะเป็นคล้ายๆที่แบบเป็นดอกบัวนะ จะคล้ายๆกับหน้าของคน นะถ้าเราสังเกตดีๆแล้วส่องกล้องลงดีๆจะเห็นชัด นะครับดูครับคราบไข่กำลังขึ้น อันนี้ขนาดนะขนาดเคลือบนะเคลือบพลาสติกนะใส่กรอบพลาสติกเรียบร้อยนะครับ นะคราบไข่ขึ้น นะให้ดูมุมเด่นชัดนะนี่ครับเนื้อเดิมๆฝังตะกรุด5ดอก <laughs> นะฝังตะกรุด5ดอกนะครับนะ ตะกรุดยาวๆนะ5ดอก ลักษณะของตะกรุด4ดอก4ดอกประมาณ5ดอก5ดอก1 2 3 4 5 <coughs> นะตะกรุด5ดอก ลักษณะตะกรุดนะครับเพื่อนๆถ้าตะกรุดแบนๆบี้ๆอันนั้นก็คือสภาวะเก มันต้องเป็นกลมๆนะครับตะกรุดของ ปี 15นะ จะเป็นตะกรุดนะ ลักษณะกลมๆนะตะกรุดทองแดง นะครับตะกรุดทองแดงแล้วก็ม้วนเวลาอัดเข้าไปในเนื้อพระ จะ กลมนะครับแล้วฝังลึกเข้าไปในเนื้อพระนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆดูแล้วก็พินิจพิจารณาตาม นะลักษณะแบบนี้ นะครับ อันนี้เนื้อว่านดอกทองนะครับ แพง แต่ว่ารุ่นนี้ไม่เท่าไหร่ครับรุ่นนี้คือรุ่นปี15นะถึงจะแพงก็ราคาก็ไม่เท่าไหร่ 10,000 20,000นะไม่ถึง 30,000เลยประมาณนี้แหละครับ 2-3 หมื่น แต่ว่าถ้าไปเล่นปี17นะปี17นะขุนแผนพลายกุมารปี17ก็ประมาณ 500,000 ถึง 3 ล้านบาทนะประมาณนะครับแล้วแต่ความสวย ต่างกันมากครับนะพระชาวบ้านกับพระของเซียน นะครับโปรโมทอยู่ที่การโปรโมทนะครับนะชาวบ้านก็นับถือด้วยศรัทธาใช้ด้วยศรัทธา บูชาด้วยศรัทธานะผลที่เกิดมาก็เลย มีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับนะมีหลายประสบการณ์นะมีหลายประสบการณ์นะที่เอา พระ นะขุนแผนพลายกุมารของนะหลวงปู่ทิมไป นะไปใช้ นะครับมีประสบการณ์เห็นนะเป็นกุมาร นะเห็นเป็นกุมารหรือเห็นเป็น สิ่งต่างๆนะครับนะที่เราได้เห็น นะครับนะ แล้วก็นำโชคนำลาภเข้ามานะครับอันนั้นนะครับ นะ อันนี้เป็นเนื้อแท้นะเนื้อว่านแท้ สวยๆเดิมๆนะครับนะราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่พอจับได้ <coughs> นำบูชาได้ นะพอจับได้บูชาได้ครับนะรุ่นนี้นะไม่แพงเท่าไหร่ไม่เหมือนปี17 17นี่ของผมก็มีอยู่ นะมีอยู่องค์เดียว <laughs> นะมีอยู่องค์เดียวผ่านตรวจสอบจากนู่นนะครับพันทิพย์ นะ เขาให้ไป 80,000 นะ 80,000 นะขนาดแถวเอราวัณให้ 80,000 ก็ยังไม่ได้ปล่อย นะก็เอามาไว้ศึกษานะไว้ศึกษา นะเดี๋ยวจะเอามาลงให้ดูนะครับนะ เดี๋ยวจะมาลงให้ดู วันนี้ก็นำมาเสนอหรือว่านำมา ให้เพื่อนๆดูก็เป็นนะขุนแผนพลายกุมารนะครับนะปี15นะเพื่อนๆท่านใดอยากจะสะสมหรืออยากจะศึกษาก็ดูพินิจพิจารณาราคายังไม่เท่าไหร่ครับราคายังจับต้องได้นะเนื้อหาสาระก็ดูครับนะคราบไข่ นะกำลังเริ่มขึ้น นะมันไม่ได้ปัดนะครับในเคลือบนะเคลือบใส่พลาสติกอย่างดี นะครับ นะสำหรับเพื่อนๆนะที่จะเริ่มศึกษาใหม่ก็ดูนะดูเอานะครับ นะอยู่ระหว่างนี้ครับ นะราคาประมาณ 2-3 หมื่น นะแต่อยู่ในมือของเราเนี่ยคงจะประมาณ หลักนะครับ 5,000 2,000 3,000 ถึง 10,000 บาทก็ประมาณนั้น อันนั้นอยู่ในมือเซียนใหญ่ของเขาแล้วนะครับ <laughs> ปี 15 ที่ว่าอยู่ 2-3 หมื่น นะอยู่กับมือเรานี่ครับพอจับต้องได้นะไม่น่าจะเกินหมื่นต้นๆนะครับถ้าสวยๆทำไมสวยก็ว่าแค่หลัก500ขึ้นไป 1,000 2,000 3,000 มีหมดทุกขนาด วันนี้ก็ขอนะ ฝากนะเพื่อนๆกด ติดตามนะกดแชร์นะด้วยนะครับนะเพื่อเป็นการส่งเสริม นี่ นะการนำเสนอพระแท้นะครับนะที่ ชาวบ้านนะหรือว่าเซียนภูธรเขาเล่นกันนะครับนะจะได้นำมาเสมออีกต่อไป เพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจนะครับนะเพื่อนๆนะวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ